เพิ่มประสิทธิภาพการพ่นยาให้ทุกการทำงานราบรื่น เครื่องพ่นยา Dragonfly นะครับรุ่น 767 ครับหม้อลมคู่ขุมพลังแรงนะครับ จัดการงานหนักได้ง่ายนะครับ ด้วยถังน้ำยาขนาดใหญ่และชุดปั๊มทองเหลืองพรีเมียมครับ เลือกใช้เพื่อคุณภาพที่ยาวนานและประหยัดน้ำมันครับผมทัด แนะนำเลยครับนี่คือเครื่องพ่นยา 767 นะครับหม้อ แบบหม้อลม 2 ด้านนะครับ ยี่ห้อ Dragonfly นะครับ หากคุณกำลังมองหาเครื่องพ่นยาที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมความทนทานแบบมืออาชีพครับ เครื่องพ่นยา Dragonfly รุ่น 767 ครับ แบบหม้อลม 2 ด้านนะครับ จะเป็นทางเลือกที่ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับผม หม้อลม 2 ด้านครับ หรือว่าหม้อลมคู่ครับ ช่วยเพิ่มแรงดันการพ่นยาให้สูงขึ้น น้ำยาลงปั๊มได้ 2 ทางนะครับ สุดยอดของความแรงที่จะทำให้การพ่นยาไกลขึ้นและก็ต่อเนื่องนะครับ เครื่องยนต์ 2 จังหวะครับผสมออโต้ลูปให้การทำงานมีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับ ชุดปั๊มทองเหลืองครับเกรดพรีเมียมแข็งแรงทนทาน ปรับความแรงได้อย่างแม่นยำกันเลยทีเดียวนะครับ ถังน้ำยาขนาดใหญ่ครับขนาด 25 ลิตรครับ รองรับ งานที่ต้องการการพ่นยาต่อเนื่องในพื้นที่กว้างนะครับ แล้วก็คาร์บูเรเตอร์แบบลูกลอยครับ พร้อมชุดลูกสูบ 34 มิลนะครับช่วยลดความยุ่งยากในการปรับการทำงานครับ สะดวกใช้งานครับผมด้วยด้ามพ่นยาขนาด 3 ฟุต และหัวพ่นทองเหลือง ช่วยพ่นได้อย่างแม่นยำกันเลยทีเดียวนะครับ พิเศษมีแท่นเก็บด้ามพ่นยาสะดวกสบายนะครับทำให้การจัดเก็บง่ายขึ้น และก็การดูแลเครื่องได้ง่ายกว่าเดิมครับ เครื่องยนต์ที่เริ่มใช้งานได้ง่ายเพียงแค่ดึงสตาร์ทเบาๆ พร้อมการดูแลและการใช้งานที่ไม่ต้องเร่งเครื่องให้ยุ่งยากนะครับ เครื่องพ่นยา Dragonfly รุ่น 767 ครับ เหมาะสำหรับเกษตรกรผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูง งานหนักและความทนทานในการพ่นยาทุกชนิดครับ ถ้าคุณอยากให้งานการทำงานพ่นยาเสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ และมีประสิทธิภาพครับ รุ่นนี้จะ ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับผม เลือกซื้อเครื่องพ่นยา Dragonfly และสัมผัสคุณภาพระดับพรีเมียม ที่จะทำให้การทำงานของคุณเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว